สวัสดีจ้า มาพบกันในรั้วในสวนจ้าพี่น้องวันนี้เดี๋ยวจะพาเก็บพืชผัก เรามาเริ่มเก็บ ผักชีไทยก่อนนะจ๊ะ เราจะเอารากด้วยนะ เพื่อไป แช่แข็งไว้จ้ะ หูหอมมาก เราต้องเก็บต้องกินให้ทันนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะติดดอกแก่ไปเฉยๆจ้ะ เม็ดพันธุ์มันก็อู้เหลือเฟือเลยจ้ะ รากเขาแน่น เพราะว่าเราหว่านเขาไว้แล้ว เราเอาดินอินทรีย์จากรัฐบาลมาถมเขาอีกทีนึงจ้ะ รากสวยมากนะเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็พลึบ โตแล้วแบบว่า พลึบ เก็บไว้ค่ะเผื่อฝนตกเราจะได้ไม่ต้องเข้าสวน พอมันมีช่องว่างมันก็โตขึ้นอีกจ้ะ โอ้ยหอมมากหอมมาก ปีนี้งามกว่าทุกปีด้วยค่ะ อยู่ที่อากาศนะเวลาเราหว่านมัน เหมาะมันความหนาวมัน ไม่ถึงกับทำลายมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาดิโทหอมคัก นี่จ้ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ยิ่งแจกยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญจ้ะ ล้างแช่น้ำไว้ก่อน ล้าง ดินออกนะคะ ล้างออกน้ำไม่ทิ้งอีกนะน้ำเอาไปรดผักต่อ ทีนี้เราก็จะเด็ดใบหอมจ้า สามารถ เอาไปเข้าช่องฟิตได้นะจ๊ะ เพื่อกิน ตลอดฤดูกาลอันนี้ ใบไม่เป็นร่องเป็นรูเลยจ้ะ ไม่มีมดไม่มีแมลงด้วงหนอนกินนะแบบนี้จ้ะ เราก็เลือกเอาใบที่เขา ไม่มีร่องมีรูเด้อ ใบหอมนี่เด็ดได้เลยจ้ะเพียงแต่เราอย่าไปเด็ดยอดเขาเท่านั้น ว่างๆก็จะมาลิเอาใบล่างเขาออกนะคะ ใบ เหลืองใบแดงอย่างนี้ค่ะเอาไป ใส่ปุ๋ยด้านล่าง ให้ทากให้ มดแมลงเขาไปกินอยู่ด้านล่างนะคะนี่ตรงข้าง กองขยะอินทรีย์ที่ ทำให้ชมจ้ะ ขวางทางเทเลอร์เลยใบ คิดว่าต้นยาง ที่ไหนได้มันใบหอมนี่เอง <laughs> เหมือนต้นยางขวางทางเทเลอร์ ดูความงามค่ะ ไม่มีรูมีร่องเลย นะคะล้างให้สะอาดตัดเข้าช่องฟิตได้วันนี้เราเอาไปกินกับของแซ่บ ดูความยาวของใบค่ะเลยถาดนะคะ มาจะเก็บผักสลัด ต้นแน่นไปต้องถอนนะคะ เพื่อให้ต้นที่เหลือเขา โตกว่านี้จ้ะ อันนี้เป็นแปลงเพาะที่เราจะขยาย มันงามไปเราก็เด็ดจ้ะ จะเรียกว่าเด็ดไม่ได้มันต้องถอน ไม่งั้นก็จะเป็นที่ ซุกตัวของทากได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มี เขายังไม่มากวนจ้ะ พอเราถอนมันมีช่องว่างไอ้ต้นที่เหลือก็จะโตค่ะ ดู ปฏิโต ช่องว่างก็จะเข้ามาดูแลเรื่องหญ้านะคะ งามค่ะ เลี่ยงต้องออกแน่นอนจ้ะ ขอจัดเมนูเมนูนี้หน่อย คืออยากมานานแล้ว <laughs> ผักไร้สารไร้ยาพี่น้อง เพื่อดูแลสุขภาพนะจ๊ะ ล้างใส่ถาดเรียบร้อยนะคะ มีช่องว่าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บแรดิชกันจ้ะ หวานกรอบนะคะ ขาวเหลือง มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามว่าแรดิชคืออะไรผักกาดหอม น่าจะเป็นคุณป้าสมบูรณ์นะ ว่าเมืองไทยมี มีชื่อว่าอะไร เมืองไทยก็ชื่อแรดิชนี่แหละจ้ะคุณป้าจ๋า ชื่อเดียวกัน แรดิช แรดิช สีขาวก็กรอบ โทเบชิมวันนั้นบอกกรอบ แต่โทเบไม่ค่อยชอบผักนะ เขาจะไม่ค่อยสะออนเท่าไหร่ผัก พ่อนี่ชอบจ้ะ ทานอาหารของเขาก็จะต้องมีผัก จะดูมอมแมมแต่ล้างแล้วสะอาดขาวกรอบจ้ะ สุดยอดปลายส้น เราถอนเยอะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ได้นานนะพี่น้อง เป็นเดือนสองเดือนยังกรอบจ้ะ แต่ถ้าเราไม่ถอน มันจะแก่นะคะ แก่แล้วก็ขม ก็จะเป็นซังเป็นหัวเป็นดอก ก็ว่ากันไป อือหือ เก็บ กินได้นาน เคยทดลองเอาหัวสดแล้วก็ลวกเข้าช่องฟิตนะ ไม่โอเคจ้ะ มันไม่ได้อร่อยไปซะทุกอย่าง โอ้โห ทำไมมัน ยิ่งถอนยิ่งเพลินแบบนี้ มีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่า อยากจะมีโมเมนต์ถอนพรวดๆแบบนี้จัง ก็คือพี่จะต้องกินให้ทันแล้วก็ จะเอาแปรง ใส่ผักเคลนะคะ ฟ้าร้องจ้ะฟ้าร้อง คุณเลมโบ้ บอกฝนจะตกหนัก ไม่ต้องคุณเลมโบ้แล้วจ้ะแม่หอมนี่แหละกำลังจะบอกว่าฝนจะตกหนักพี่น้องจ๋า โชคดีเลยจะได้เก็บผักไว้เยอะๆบางครั้งก็ออกมาเก็บลำบากเหมือนกันนะคะ นับประสาอะไร จะต้องไปหาซื้อที่ตลาดตะลีจ้ะ มีในรั้วในสวนน่ะดีที่สุดจ้ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวของอาหารการกินสวีเดนแพงขึ้นเยอะนะคะ มีไว้ดูแล ร่างกายลงทุนบ้างเล็กน้อยนะคะ แรงกายเยอะจ้ะได้มีพืชผักเอาไว้ กินไว้เป็นจุดรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมจ้ะ นี่ค่ะผัก ถอนไปจน เยอะแล้วยังเต็มแปลงอยู่นะคะ อันนี้คาดว่า เยอะมากค่ะ ต้องรีบล้างไม่งั้นเดี๋ยวริ้นจะมา เห็นหัวแดงๆก็อดใจไม่ได้ อ่าน้องวันเยอรมนีจ้ะ อยู่เยอรมัน แต่นางก็จะไป อยู่ที่อิตาลีตลอดเพราะคุณสามีทำธุรกิจ อยู่ทางอิตาลีนะคะน้องไปเก็บหน่อไม้ หน่อไม้บอกเอามาแลก เอามาแลกผัก บ้านสวนของเราหน่อย อืม ปาดหัวนั้น ไม่เอาไม่ได้จ้ะ โอ้งามคัก อ่ะหัวนี้อีกปาดติดตัวนุ่น อุ้ย เยอะมากเยอะมาก โอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว โยนเหมือนตัดหญ้าให้วัวให้ควายเลยพี่น้อง <laughs> ควายตัวนี้แหละกินผักเก่งจ้ะควายที่ทำสวนอยู่นี่แหละโอ้ยปะล้างทำความสะอาดเดี๋ยวจัดใส่ถาดงามๆจ้ะ คิดเหลมาหาแม่แล้วนะครับคุณคุณ แม่ก็ล้างผักอยู่ในเรือนกระจกตอนนี้ฝนตกค่ะพ่อเปิดประตูให้คิดเหลออกมาหาแม่ เพราะว่าคิดเหลหลบเข้าไปอยู่ในบ้านนะจ๊ะ ฝนตกพรำๆบรรยากาศสุดยอดพี่น้อง พอเปิดไฟที่ห้องครัวจ้ะ บรรยากาศฟินมาก แม่หอมก็นั่งอยู่ในมุมนี้นะจ๊ะ อ่าอันนี้เป็นที่เราอ่า ตัดใบตัดรากแล้วนะคะ แล้วไปล้างจ้ะ ส่วนนี้ก็คือเราเพิ่งถอนมานะ แล้วก็ใบเหลือง ใบแก่เราเอาใส่ตรงนี้ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเทไว้ในจุด ที่เราทำปุ๋ยอยู่ ด้านนอกรั้วอย่างที่ทำคลิปให้ชมนะจ๊ะ ตอนนี้เปิดโหมดเครื่องบินนะคะ เพราะว่า มันมีเสียงฟ้าร้องจ้ะ จะได้ไม่มีคลื่นนะคะ ลูกชายมาอยู่เป็นเพื่อน อ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดผักสักนิดนึงก่อนนะ เสียงฟ้าร้องแข่งกับนกน้อยจ้ะ พืชผักของเราก็ได้แล้วนะ พี่น้องตามนี้เลยค่ะ ล้างทำความสะอาด พร้อมทาน ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปตัดเอาต้นกับรากแยกออกนะคะ รากเราจะต้องขูดให้เกลี้ยงให้ขาว เอารากฝอยออกนะ ล้างทำความสะอาดให้ดี เอาเข้าช่องฟิตไว้ ไว้ทำ อ่า ใส่ ใส่แกงจืดต้มยำนะคะ แล้วก็เอาไว้ทำสามเกลอแหละ สามเกลอก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ แล้วก็เหมาะกับการทำสาคูไส้หมูอร่อยนะคะ เรากินต้นกินรากแล้วก็มีเมล็ด ไว้เป็นพันธุ์ปีต่อไปนะคะ พออยู่พอกินและพอเพียงพี่น้อง พืชพันธุ์ธัญญาหารแพงนะในประเทศสวีเดนตอนนี้ น่าจะแพงกันทั่วโลกทางเมืองไทยก็บ่นว่าแพงนะคะ เราก็ปลูกพืชผักเอาไว้กิน นะคะ ในรั้วในสวนใน กระถางกระบะได้หมดนะคะ ประหยัดและพอเพียงค่ะ เครื่องเทศเครื่องแกงเนาะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อซะทีเดียวจ้ะ บรรยากาศบ้านสวนสวีเดนพี่น้อง เสียงฟ้าร้องนะคะ แต่เราเปิด โหมดเครื่องบินนะ เพื่อไม่ให้มันมีคลื่นเนาะ เดี๋ยวไปดูลูกชาย เศษอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป ทิ้งนอกรั้วนะคะ นี่ลูกชายนอน ตัวอ้วนเลยเก้าอี้ ขี้เหร่ เข้าบ้านไหมลูก เข้าบ้านไหมครับ แม่จะได้ปิดเรือนกระจกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทากจะเข้ามากินผักแม่นะ ขี้เหร่ โหโห เอาเสียงน่ากลัวไหม เสียงน่ากลัวไหม เสียงที่ที่หนูกลัวใช่ไหม แมวไหนจะมากัดหนูเนี่ยฮะ หลอกได้ทุกครั้ง อุ๊ย เสียงรถมา อุ้ย แมวบ้านนอกได้ยินเสียงรถมาโฮ้ยหันเลยครับ เดี๋ยวเอาขยะไปเอาเดี๋ยวเอาเศษผักไปทิ้งก่อน ฟ้าร้อง <laughs> ได้บรรยากาศจริงๆนี่ก็ น่าจะดึกดื่นแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็มีแสงอยู่ ถือโอกาสนั่งพักผ่อนนะ พักผ่อนนะทำความสะอาด พืชผักในเรือนกระจกจ้ะ ชื่นใจชื่นใจโอ้ ดอกไม้ของเราเจอฝนเป็นยังไงคะ ก็ชื่นชื่นโหชุ่มฉ่ำเลย โอ้ย บานขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยฮะ บานขึ้นเยอะเลยลูกโอ้ดูสิ บานเร็วจริงๆเลย อ่าวันนี้ตอน ทำความสะอาดสวนยังไม่บานขนาดนี้เลยนะ เนี่ยโหชื่นใจชื่นใจ เห็นไหม เอาเศษ ผักมาทิ้งก็ยังแวะ ชมนี่เศษผัก โอ้ดึกดื่นแล้วหนูยังจะมาหาน้ำหวานอีกเหรอ ฮะ อือหือ ขยันเก็บน้ำหวานกันจริงเลย นกก็พอนกเด้อพี่น้องสดชื่นแท้ๆสวนเรา เรือนร้าง เก็บอุปกรณ์การเกษตร สมัยบรรพบุรุษนะคะ นี่เห็นไหม โหเราปลูกใบไม้สวยงาม งามขนาดนี้แล้วพี่น้องดู อืม บนหลังคานู่นก็มาเยอะเลย <laughs> แวะหน่อยแวะหน่อย ฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำ นี่ น้องบาหยัน บอกชอบมากนะคะ ครัวคุณแม่ไทยเลยจ้ะชอบมากแล้วดูค่ะ ด้านบนนู้นนะคะใบอ่อนๆนะคะพร้อมกับมอส เขาเกาะมอสอยู่เราเหวี่ยงเชือก ขึ้นไปดึงเท้าเครือขึ้นไปนะคะ เนี่ยตรงนี้แหละจะเป็นจุด โฟกัสให้เราได้ถ่ายภาพจ้ะ ขยะอันมีค่าของเรานะคะ เศษอาหารทั้งนั้นนะพี่น้อง เศษอาหารทั้งนั้นเห็นไหม ค่ะ นี่หลุมหนึ่งนะ อันนี้หลุมนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใส่พืชผัก ใส่ใต้ต้นมงต้นไม้จ้ะ เป็นกระเทียมป่าไม่กล้าออกไปแล้วเห็นไหมคะ มืดจ้ะ มันไม่ใช่เขตของเราแล้วจ้ะ โอ้ย มีความสุขแท้ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้า สูดโอโซนเข้าปอดลึกๆ พี่น้อง พอใจในสิ่งที่ เป็นอยู่นี่มากๆเลยจ้ะ มีความสุข คนเดียวยังไม่พอจะได้ แบ่งปันให้กับครอบครัว ลูกหลานนายมาเป็นจุด วิ่งเล่น เพื่อนบ้านก็ชื่นชมจ้ะ ใครขับรถไปขับรถมา มองนี่เราภูมิใจมากจ้ะ ภูมิใจมาก แถมยังมี จุดรีวิวให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ได้ลุ้นได้ มีความหวังนะคะ ว่าจะ มีดอกอะไรเบ่งบานบ้าง มี พืชผักอะไรงดงามบ้างนะคะ เราได้สร้างสวนเหล่านี้ขึ้นมา ก็เพราะกำลังใจดีๆจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ขอขอบคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจจริงๆ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ วันนี้ก็พาเก็บพืชผัก เดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาพี่น้องจัดเมนู ที่ผักกาดหอมปรารถนามานมนานแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามไปให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝนมาพอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวอุ้มลูกชายเข้าบ้านก่อนจ้า และแล้วเราสองแม่ลูกก็ติดฝน ติดฝน แถมมีลมด้วย ฮู้ ก็โรแมนติกนะจ๊ะ อยู่ในเรือนกระจก อยู่กับลูกชาย อยู่กับลูกชาย ลูกชายยังนอนตัวกลมอยู่เนี่ย ฮะ ใช่ลูก นอนตัวกลมอยู่เลยหืม ฮะ มีความสุขจังเลย คิดเลเนี่ย แปลงผักที่เราเพาะเอาไว้แยกปลูก ตอนนี้งามนะคะ ถ้าจะได้เก็บตรงนี้ได้เป็นราดหน้าให้กับครอบครัวแล้วเนี่ย งามไปอีก งามไปอีก ถ้ามีแสงแดดมาแล้วถ้าเป็นตกตอนกลางวันได้ชมรุ้งสวยๆแน่นอน คิเล คิเล หูตั้งหูตั้งหูตั้งอุ้ยแม่กวนแม่กวน <laughs> จะให้เข้าบ้านไงลูก Go in พี่ go in ฮะจะอุ้มไหวเนี่ยอุ้มไหวไหมครับแม่จะอุ้มลูกไหวไหมครับเนี่ยฮะ ไปนอนกอดกันบนโซฟาดีกว่า ฮะ พ่อเรียกสองครั้งแล้วพ่อเรียกสองครั้งแล้ว เฮ้ยเฮ้ย พ่อเรียกสองครั้งแล้วเมื่อไหร่จะเข้าบ้านกันหืม ไป go in เข้าบ้านนะลูกเนาะ ฮะไป go in เข้าในบ้านกันเข้าในบ้านกัน โอ้โห ไม่ได้มาดูถั่วลันเตานานพี่น้อง ถึงขื่อนู่นถึงขื่อนู่น ชนชนขื่อเลยค่ะ นู่นไปนู่นละโอ้ ต้องปีนบันไดเก็บแน่เลยเนี่ย ไฟอัตโนมัติ มาแล้วค่ะเพราะอากาศเขามืดนะ อากาศมืดเขาก็จะมาเองนะไฟอัตโนมัติด้าน ข้างบ้านนั่นก็อัตโนมัติจ้ะ พ่ออยู่ในครัวนั่นน่ะ <laughs>